ตอนนี้ ถ้าเกิดผมอยากจะเล่นลวดลายกับส่วนโค้ดตรงนี้อีกนิดนึง นะ การเล่นลวดลายตรงนี้ก็คือว่าตัว LabVIEW เนี่ยมีอะไรหลายๆอย่างให้ใช้นะครับ เราก็จะมาลองเรื่องของการเขียนโค้ดแบบซับซ้อนมากขึ้น อย่างปัจจุบันเนี่ยถ้าเทียบกันก็คือเปรียบเสมือนกับเรามีตัวแปร และเรามีโอเปอเรเตอร์แล้วใช่ไหมครับ บวกลบคูณหาร ต่อไปเนี่ยเวลาเราเขียนเขียนโปรแกรมใช่ไหมครับ ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของการใช้ Control Flow ต่างๆ ก็คือ if for while ใช่ไหมครับ switch case ที่เรียนมาจากภาษา C วิธีการทำตรงนั้นนะครับ อ่า ก็เริ่มจากการถอดนี้ก่อนแล้วกันมาเกะกะนะครับ ปลดนะครับ แล้วก็หยุดทำงานซะ ผมอยากที่จะเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลนิดนึง คือไอ้การแสดงผลแบบที่เป็นเข็มอะไรพวกนี้มันก็ดูโอเคนะ แต่รู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ ผมอยากให้มันแสดงผลแบบเป็นรูปกราฟ ให้มันสวยๆ นะครับ ผมก็เริ่มจากการจัดหน้านี้ก่อน ผมเอาอันนี้ไปไว้ข้างล่าง เอาอันนี้ไปไว้ข้างล่าง นะครับ แล้วก็ผมก็จะลบตัวนี้ทิ้ง จะสังเกตนิดนึงนะครับ พอผมลบตัวนี้ทิ้งใช่ไหม ทางฝั่งหน้าที่เป็น block diagram มันจะเป็นเส้นประทันที สาเหตุเพราะว่าผมเพิ่งลบจุดเอาออก จุดแสดงผลออกไป ทำให้ไอ้เส้นที่ออกจาก square root เนี่ยไม่รู้จะไปไหน เห็นไหมฮะ เป็นเส้นประ อีกอันนึงที่จะสังเกตได้นะครับ สัญลักษณ์ตรงนี้ จะเปลี่ยนจากลูกศรขาวไปเป็นลูกศรสีเทาๆนะครับ แล้วถ้าเกิดคุณเอาเมาส์ไปคลิกตรงนี้ มันจะขึ้นหน้าต่างมาอันหนึ่ง แล้วบอกว่า error อยู่ตรงไหน ถ้าเกิดคุณไปคลิกปั๊บนะครับ มันก็จะมาไฮไลท์ ตรงฝั่ง block diagram นะครับว่าเออตรงนี้ไงที่เป็น error แล้วมันก็จะบอกว่า error นั้นคืออะไรนะครับคำบรรยายก็บอกว่าปัญหานะ คือที่เส้นเนี่ยมันไม่มีปลาย มัน loose end ก็คือไม่มีปลาย ถ้าเกิดเราเห็นอย่างนี้ปั๊บเราก็จะรู้ใช่ไหมครับว่าเออมันมีปัญหาอยู่ตรงนี้ ก็ให้กด Ctrl B เพื่อลบเส้นทิ้งไปก่อน ตอนนี้ผมจะทำการใช้ Control Flow แบบที่เป็น while loop เราต้องใช้ while loop เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องการให้ค่ามันสะสมไปเรื่อยๆ ทีละค่า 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 ไม่ใช่คำนวณเสร็จแล้วช่างมันนะ คำนวณแล้วก็ต้องให้มันเก็บ หนึ่ง ค่า สอง ค่า สาม ค่า สี่ ค่าไปเรื่อยๆ ไม่งั้นเดี๋ยวพลอตกราฟไม่ได้ นะครับ วิธีก็คือเราก็มาที่ฝั่งนี้นะครับ เราต้องการ output ที่เป็นรูปแบบของกราฟนะครับ การใช้กราฟแบบค่อยๆสะสมไปทีละค่าเนี่ยเราเรียกว่าชาร์ต ก็กดขวา ให้ค้างไว้นะ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีปุ่ม ที่จากรูปคุณก็พอเห็นใช่ไหมครับ ว่ามันจะเป็นเรื่องของการแสดงกราฟแน่นอน เป็น indicator ให้กดตรงนี้ ข้างในก็จะมี สาม อันให้เลือกเป็นชาร์ต กราฟ แล้วก็ เอ็กซ์ วาย กราฟ ความแตกต่างระหว่างชาร์ตกับกราฟนะครับ ชาร์ตจะรับข้อมูลทีละค่าและสะสม กราฟเนี่ยคุณไปทำข้อมูลมาให้เสร็จก่อน แล้วพลอตทีเดียว เราก็เอาชาร์ตมาแปะ อ่า แค่นี้เอง มาแปะเสร็จนะครับ ฝั่งนี้ถ้าเกิดคุณ double click ตรงรูปสัญลักษณ์ตรงนี้ มันจะไฮไลท์ตรงนี้ให้ว่านี่คืออันนี้ไง เพราะฉะนั้นจะเห็นนะครับว่าตำแหน่งมันยังไม่ได้ ผมก็เลยย้ายนิดนึง ตรงนี้ก็รู้สึกว่ามันจะอะไรครับ เล็กไปหน่อยนะครับ ขยายหน่อยก็ได้นะครับ ขยายหน่อยได้นะที่เหลืออยู่อย่างหนึ่งอย่างคืออะไรครับ ก็คือเรื่องของการต่อเส้นจาก square root ไปที่ตัวนี้ ตอนนี้การต่อจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นการต่อแบบไปที่แสดงผลแบบชาร์ตแล้ว แต่ตอนนี้เราต้องการให้โปรแกรมตัวนี้เนี่ยมันสะสมไปเรื่อยๆ วิธีการสะสมก็คือจะต้องมีการใช้ while loop สัญลักษณ์ของ while loop นะครับ ให้กดขวา ตรงนี้จะมีเขียนว่า execution control อ่า เห็นไหมครับ อันนี้มีชื่อชัดเจนเลยนะ while loop ก็กดตรงนี้ สัญลักษณ์ตรงนี้เนี่ยพอกดปั๊บจะสังเกตว่าตัวเมาส์จะเปลี่ยนสัญลักษณ์เป็นเหมือนกับเป็นบล็อกเล็กๆที่มีเส้นประเป็นขอบ ให้คุณกดคลิกแล้ว drag นะครับ ก็คือลากค้างเลยนะ ลากตอนกดเลยเนี่ยมาให้ครอบคลุมทั้งหมดนะครับ การทำงานตรงนี้เนี่ยจะเป็นการทำงานแบบที่ทำงานเฉพาะในส่วนที่เป็น block diagram เพราะฉะนั้นคุณจะไม่เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงทางฝั่งที่เป็น front panel เลยนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยเป็น loop แล้ว พอเป็น loop แล้วความหมายก็คือว่านะครับ จะสังเกตดีอ๋อสักทีลืมไปนิดนึง ไอ้ตัวนี้มีการเพิ่มให้หนึ่งอัน มันมีเพิ่มปุ่ม stop ให้หนึ่งอัน ปุ่ม stop นี้นะครับ ใช้เพื่อหลุด loop โค้ดใน LabVIEW จะทำงานไปเรื่อยๆ ตราบใดที่ยังมีบางส่วนในฝั่งที่เป็น block diagram ยังไม่หยุดทำงาน แต่เมื่อทุกอย่างหยุดทำงานเมื่อไหร่ปั๊บ โปรแกรมก็จะหยุดทำงาน แต่ตอนนี้เนี่ย loop นี้จะทำงานไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีการกด stop นะครับ อ่ะ ให้ลองลองกันดูก่อนนะครับ แล้วบอกว่าเกิดอะไรขึ้น เอ๊ะ ทำไมเหมือนเห็นเป็นเส้นตรงเลย อยากให้หยุดไหม กด stop ก็จะหยุด แต่จะสังเกตนะครับ เอ๊ะ ไม่เห็นเป็นนั่นเลย แต่ถ้าเกิดจะสังเกตนิดนึง อุ๊ ตัวเลขตรงนี้เยอะมากเลย สาเหตุที่เป็นเช่นนี้นะครับ เพราะ loop นี้จะทำงานด้วย speed เต็ม steam เลยของคอมพิวเตอร์เรา ก็คือเมื่อกี้ตั้งแต่กดไปนะครับ จนถึงตอนนี้เนี่ย เวลามันไม่กี่วินาที แต่ตอนนี้มัน run ไปแล้วกี่ครั้งครับ ห้าสิบ กว่าล้านครั้ง ภายในไม่ไม่กี่วินาทีนะ คือมันเป็นการทำงานแบบเต็ม steam เลยนะ ซึ่งดีไหมครับ ไม่ดีเพราะดูไม่ทัน ใช่ไหมครับ ตอนนี้ก่อนที่ผมจะไปทำนี้ก่อนนะครับ เรามีการที่จะเขาเรียกว่าทำงานกับตรงนี้ได้นิดนึง ในรูปของชาร์ตตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดกดขวานะครับ ตรงส่วนที่เป็น Data Operation นะครับ เมนู Data Operation นะ กดขวาข้างในนี้นะ กดขวา Data Operation ตรงด้านล่างจะมีคำสั่ง Clear Chart อยู่ก็คือเอาไว้ ล้างข้อมูลข้างในให้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตรงนี้จะกลับมาที่ ศูนย์ กับ หนึ่งร้อย ใหม่แล้วครับ ศูนย์ กับ หนึ่งร้อย นะ แต่ถ้าเกิดเรากดรันอีกก็เดี๋ยวมันก็เป็นอีก สิบ ล้าน ห้าสิบ ล้านครั้งอีกเหมือนเดิมใช่ไหม ตอนนี้เราต้องการแบบช้านิดนึงเพื่อให้เรามองเห็น ในการทำให้ช้านิดนึงเนี่ยนะครับ เราต้องมาบังคับฝั่งที่เป็นลูปตัวนี้ ให้ลูปตัวนี้เนี่ยทำงานช้าๆ วิธีทำให้ลูปทำงานช้าๆนะครับ ให้กดขวานะครับ โอเค ตรงนี้มีนี่อยู่ ตามชื่อเป๊ะเลยใช่ไหม time delay ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวตั้งตัวหน่วงเวลา เพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังหน่วงแล้วไม่ถึงเวลาที่ตั้งเอาไว้ ลูปตัวนี้จะยังไม่ทำงานรอบถัดไป เราก็เอาตัวนี้ลากเข้าไปใส่ได้เลย มันก็ถามเราจะหน่วงประมาณเท่าไหร่ ค่าเริ่มต้นที่จะถามมาก็คือเป็นค่า หนึ่ง วินาที ถ้าเรารู้สึกว่า หนึ่ง วินาทีกำลังดีใช่ไหมครับ เราก็กดโอเคอ่ะลองรันนะครับ ตอนนี้จะสังเกตนะครับว่ามันเป็นไงครับ มันเหมือนชาร์จจริงๆแล้วใช่ไหม มันก็จะขึ้นมาตามที่เราตั้งเอาไว้ใช่ไหมครับ อ่า ว่าเราตั้งเท่าไหร่ โดยที่หนึ่ง step ก็คือ หนึ่ง วินาทีแน่นอนนะครับ ระหว่างที่คุณทำไปเรื่อยๆเนี่ย คุณมีสิทธิ์ที่จะทำนู่นทำนี่กับ User Interface ได้ เช่น ตั้งสเกลให้สูงขึ้น แล้วถ้าจะสังเกตอีกอย่างหนึ่ง กราฟตัวนี้มันจะอัตโนมัตินะครับ ปรับสเกลแนวตั้งตามตัวเลขที่เรามีอยู่เหมือนกัน โอเคนะครับ ถ้ารู้สึกว่าโอเคแล้วเรากด stop แล้วก็จะหยุดทำงาน ตรงนี้ก็จะเป็นการทำงานแบบ while loop นะครับใน LabVIEW แต่เพื่อไม่ให้มันทำงานเร็วมากใช่ไหม เราก็เลยต้องทำอะไรครับ ใส่ตัวนี้เข้าไปเพื่อหน่วงให้แต่ละ loop เนี่ยต้องรออย่างน้อย หนึ่ง วินาที เพื่อที่จะทำงานรอบถัดไป ตรงนี้ถ้ามาใช้กับวิชาการวัดมันก็จะสอดคล้องพอดีใช่ไหมครับ วิธีก็คือว่าเราก็จะไปเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ให้เป็นบล็อกของการอ่านสัญญาณแทน ก็คือไปอ่านสัญญาณจากเซ็นเซอร์ แล้วก็ตัวนี้ก็จะทำให้เกิดการอ่านข้อมูลใช่ไหมครับ จากเซ็นเซอร์ทุก หนึ่ง วินาที ถ้าเกิดคุณต้องการถี่กว่านี้ก็ได้ใช่ไหมครับ ทุก ศูนย์จุดหนึ่ง ทุก ศูนย์จุดห้า อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็คือเรื่องของการทำงานแบบพื้นฐานนะครับใน LabVIEW ตอนนี้ถัดไปนะครับ เราก็จะมาเล่นอะไรลวดลายมากขึ้นนิดหนึ่งนะ จะสังเกตอยู่นิดหนึ่งนะครับ ตรงเส้นสีสี ตอนนี้เราเป็นเส้นสีส้ม LabVIEW จะใช้สีนะครับในการบอกความหมายของประเภทข้อมูล สีส้มเนี่ยนะครับ หมายถึงตัวเลขแบบทศนิยม ถ้าเราต้องการตัวเลขแบบจำนวนเต็ม เราก็ต้องเปลี่ยนมันซะ วิธีการเปลี่ยนให้เป็นจำนวนเต็มนะครับ ก็คือการเปลี่ยนประเภท Input นะครับ ให้เป็นจำนวนเต็มซะ วิธีการเปลี่ยนตัวเลขทางฝั่ง Input ให้เป็นจำนวนเต็มนะครับ ไม่ยาก ก็แค่ไปคลิกที่ตรงนี้นะครับ คลิกเรื่องนะ กดขวา ตรงนี้เราจะใช้ตรงส่วนที่เป็น representation ก็หมายถึงประเภทของข้อมูล ตอนนี้จะมีให้เลือกอยู่หลายตัวนะครับ ส่วนข้างบนเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องของทางด้านทศนิยม แต่เราจะใช้จำนวนเต็ม จำนวนเต็มจะมีให้เลือกอยู่สองแผงก็คือแผงของที่เป็นตัวเลขจำนวนเต็มแบบบวกลบ แล้วก็จำนวนเต็มแบบมีแต่เครื่องหมายบวกก็คือศูนย์ขึ้นไป ตอนนี้ถ้าเกิดเราจะใช้ตรงนี้นะครับ ถัดไปที่ต้องเข้าใจนิดนึง มันจะมีตัวเลขกำกับอยู่ สามสิบสอง สิบหก แปด ใช่ไหมครับ ไอ สามสิบสอง ไอ สิบหก ไอ แปด ยู สามสิบสอง ยู สิบหก ยู แปด ความหมายของตัวเลขก็คือจำนวนบิตที่ใช้ จำนวนบิตที่ใช้นี่นะครับ ถ้าเกิดเป็นคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่เนี่ย เราใช้ สามสิบสอง ได้เลย คือใช้ สามสิบสอง บิตเป็นตัวเลข ตัวเลข สามสิบสอง บิตนะครับ ถ้าเกิดเป็น ไอ สามสิบสอง จะมีขอบเขตที่ครอบคลุมตั้งแต่ลบสองกิก จนถึงบวกสองกิก ส่วน ยู สามสิบสอง ก็จะเป็นตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สี่ กิก นะครับ ก็คือ สอง ยกกำลัง สามสิบสอง นั่นเองนะ ตอนนี้ถ้าเกิดเราเลือกเป็น ยู สามสิบสอง จะสังเกตทันทีนะครับว่าสีจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน ความหมายของสีน้ำเงินก็คือตัวเลขจำนวนเต็มนะครับ แต่จะสังเกตนะครับว่าถ้าเลขสีน้ำเงินมาเจอเลขทศนิยมออกไปเป็นทศนิยมนะครับ ตรงนี้เราทำงานต่อได้เลยนะครับ แต่ขอให้สังเกตอยู่นิดหนึ่งนะครับ สัญลักษณ์ตัวนี้ถ้าเกิด double click มัน มันจะโชว์ให้รู้ว่า เออ มันคือตัวแผงตัวนี้ จะรู้ได้ยังไงครับว่าเราสามารถป้อนได้เฉพาะจำนวนเต็ม ไม่ใช่ทศนิยม วิธีดูวิธีหนึ่งนะครับ ง่ายๆ ก็ให้กดขวาที่ตัวนี้ ข้างบนจะมี visible item อยู่ visible item พวกนี้นะครับ มันก็คือส่วนองค์ประกอบต่างๆ ที่เราเลือกแสดงผลได้ เช่น ผมบอกว่าผมอยากให้มันโชว์ digital display เห็นไหม digital display เพราะฉะนั้นมันจะโชว์ตัวเลขข้างล่างให้ดู เราก็กดรันนะครับ ลองเลื่อนดู คุณจะสังเกตว่าตอนนี้เราไม่สามารถเลื่อนไปเป็นตัวเลขที่เป็นอะไรครับ ทศนิยมได้แล้ว เพราะว่าสัญลักษณ์นี้รับเฉพาะค่าที่เป็นจำนวนเต็ม เพื่อ confirm ก็ไม่เสียหายอะไร ถ้าจะทำ slow motion สักนิดหนึ่ง เห็นไหมครับ ลองพยายามเลื่อนตรงกลางๆได้ไหม จะเห็นนะครับว่าเลื่อนตรงกลางๆไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่ออกมาจากตรงนี้ก็จะเป็นเฉพาะจำนวนเต็มเท่านั้น